สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Investment ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกๆเลยนะครับ กับบริษัท ศรีตรังโกลฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า STGT ผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ ไม่ใช่แค่ในไทยนะครับ อันนี้คือระดับโลกเลยทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยครับ ทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 สดๆ ร้อนๆ เลย แล้วก็มีข้อมูลจากที่เขาไปออกงานแสดงสินค้า งานสัมมนาต่างๆ ด้วย แล้วก็มีข่าวเรื่องสินเชื่อเพื่อความยั่งยืน อันนี้น่าสนใจมาก เรียกได้ว่าข้อมูลค่อนข้างรอบด้านพอสมควรครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจภาพรวมของ STGT ให้ชัดขึ้นนะครับ เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ รายได้มาจากไหน ผลงานล่าสุดเป็นไง และที่สำคัญเลย อนาคตเขาวางแผนจะเดินหน้าต่อยังไง เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปครับ เริ่มกันที่ภาพรวมธุรกิจก่อนเลยไหมครับ STGT นี่เขาเป็นใคร ทำอะไรเด่นๆ บ้างครับ
ค่ะ STGT นี่ก็ถือเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางรายใหญ่มากๆนะคะ ทั้งถุงมือยางธรรมชาติ หรือ NR แล้วก็ถุงมือยางสังเคราะห์หรือ NBR ค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของไทยแล้วก็ติดอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ
ครับ จุดเด่นสำคัญของเขาคืออะไรครับทำไมถึงก้าวขึ้นมาเป็นรายใหญ่ระดับนี้ได้
จุดแข็งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือที่ตั้งโรงงานค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแหล่งวัตถุดิบน้ำยางข้นคุณภาพดีมากๆ อันนี้ทำให้เขาได้เปรียบเรื่องการควบคุมคุณภาพ แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบบางส่วนด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือมีความได้เปรียบด้านวัตถุดิบในบ้านเรานี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์หลักๆ ก็จะมีถุงมือยางธรรมชาติแบบมีแป้ง ไม่มีแป้ง แล้วก็ถุงมือยางสังเคราะห์ NBR ที่ว่าไป กลุ่มลูกค้าหลักๆ ก็จะมี 2 กลุ่มใหญ่ค่ะ คือกลุ่มการแพทย์อันนี้เน้นความสะอาดปลอดภัยสุดๆ กับอีกกลุ่มคืออุตสาหกรรมอื่นๆ ทั่วไปที่ต้องการการปกป้องเวลาทำงานค่ะ
แล้วเรื่องตลาดนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมเห็นข้อมูลณกลางปี 68 บอกว่าส่งออกไปกว่า 175 ประเทศทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดแข็งมากๆ
โห เยอะมากนะครับ
การมีเครือข่ายจัดจำหน่ายที่กว้างขนาดนี้ทำให้เขาไม่พึ่งพิงตลาดใดตลาดหนึ่งมากไปค่ะ ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นผลในตัวเลขผลประกอบการด้วยค่ะ
ครับผม เขามีสโลแกนด้วยใช่ไหมครับ Clean World Clean Glove ถุงมือสะอาดโลกสะอาด อันนี้เขาต้องการจะสื่ออะไรเป็นพิเศษครับ
อันนี้สะท้อนความมุ่งมั่นที่ชัดเจนเลยค่ะว่า เขาไม่ได้มองแค่เรื่องกำไรอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้าที่ต้องสะอาดปลอดภัย ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม ความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งก็คือแนวคิด ESG ที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูผลงานล่าสุดกันเลยดีกว่า ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 ที่เพิ่งประกาศออกมา ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ ท่ามกลางข่าวเศรษฐกิจโลกที่ดูไม่ค่อยดี แล้วก็มีการแข่งขันเรื่องราคากันดุเดือดด้วย
ค่ะภาพรวมคือเขายังสามารถทำกำไรได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยลดลงไปค่อนข้างมากเลยค่ะ อยู่ที่ 77.1 ล้านบาท ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ นะคะ ลดลงไปถึง 81.8%แล้วถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือ YOY ก็ลดลง 79.6%ค่ะ อัตรากำไรสุทธิเหลือแค่ 1.3%เองค่ะ
โอ้โห 1.3%กำไรลดลงเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังถือว่าทำกำไรได้อยู่ แสดงว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ต้องดีกว่านี้มากๆเลย แล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้กำไรมันวูบลงไปขนาดนี้คืออะไรครับ
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ มาจากการแข่งขันด้านราคาค่ะ ที่รุนแรงขึ้นมากจริง ๆ โดยเฉพาะมันมีผลกระทบจากความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายภาษีการค้าของสหรัฐเข้ามาด้วยค่ะ ก็อาจจะทำให้ผู้ผลิตหลายรายต้องลดราคาลงเพื่อรักษาลูกค้าไว้ก่อน นอกจากนี้ลูกค้าในสหรัฐเอง บางส่วนเขาก็ชะลอคำสั่งซื้อไปบ้างค่ะ เพื่อรอดูความชัดเจนเรื่องอัตราภาษีใหม่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่พอไปดูตัวเลขรายได้จากการขายเกือบเกือบ 6,000 ล้านบาท 5,997.2 ล้านบาท อันนี้ลดลงจากไตรมาสก่อน 8.4%แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนกลับเพิ่มขึ้น 4.6%นะครับ เอ๊ะ อันนี้มันดูเหมือนจะสวนทางกับกำไรที่ลดลงเยอะเลย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ รายได้ที่ยังเพิ่มขึ้น YOY ได้เนี่ย แสดงว่าในแง่ของปริมาณการขาย จริง ๆ แล้ว STGT ยังทำได้ดีอยู่นะคะ ขายได้ทั้งหมด 9,091 ล้านชิ้นค่ะ ถ้าเทียบ QOQ ลดลงนิดเดียวแค่ 1.1%อาจจะเพราะเรื่องภาษีสหรัฐที่ว่า แต่ถ้าเทียบกับปีก่อน ปริมาณขายเพิ่มขึ้นถึง 7.9%เลยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แปลว่าจริง ๆ แล้วความต้องการถุงมือยางในตลาดโลกโดยรวมมันยังคงมีอยู่ แล้ว STGT ก็ยังขายของได้มากขึ้นด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับปีก่อน
ถูกต้องค่ะ ฐานลูกค้าที่กระจายไปกว่า 175 ประเทศนี่ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ทำให้แม้ตลาดสหรัฐจะชะลอไปบ้าง แต่ตลาดอื่นก็ยังไปได้อยู่ แต่ปัญหาสำคัญที่กดดันกำไรหนัก ๆ เลยก็คือ ราคาขายเฉลี่ยหรือ ASP ค่ะ
ครับ ราคาขายเฉลี่ยเป็นยังไงครับ
ASP ในไตรมาส 2 นะคะ อยู่ที่ 647 บาทต่อพันชิ้นค่ะ ลดลง 8.3%จากไตรมาสก่อน สาเหตุหลักๆ ก็คือการแข่งขันด้านราคาที่บอกไปแล้ว แล้วก็อีกปัจจัยสำคัญเลยคือค่าเงินบาทค่ะ มันแข็งค่าขึ้น 2.5%เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสนี้ พอแปลงรายได้กลับมาเป็นเงินบาทมันก็เลยได้น้อยลงค่ะ
อืม ค่าเงินบาทนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ถ้าไปดูราคาขายเฉลี่ยเป็นดอลลาร์สหรัฐจริง ๆ แล้วมันเพิ่มขึ้นนะคะ 6.2%เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่พอมาเจอเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเยอะมากถึง 9.8%เมื่อเทียบกับปีก่อน ผลก็คือราคาขายเฉลี่ยในรูปเงินบาท กลับลดลงไป 4.3% YOY เสียอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเจอศึกสองด้านเลย คือทั้งราคาขายที่กดดันจากการแข่งขัน และยังมาเจอค่าเงินบาทแข็งค่าซ้ำเข้าไปอีก ถึงแม้ว่าจะขายของได้เยอะชิ้นขึ้น แต่พอคิดเป็นเงินบาทต่อชิ้น กลับได้น้อยลง มันก็เลยไปฉุดกำไรขั้นต้นลงมาเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ กำไรขั้นต้นก็เลยลดลงมาอยู่ที่ 518 ล้านบาท อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin เหลือแค่ 8.6%เองค่ะ จากเดิมที่เคยอยู่ระดับ 13%กว่าๆในช่วงก่อนหน้านี้ เพราะราคาขายมันลดลงแรงกว่าต้นทุนที่ลดลง บวกกับผลกระทบค่าเงินบาทนี่แหละค่ะ
แล้วด้านต้นทุนล่ะครับ เขาพอจะบริหารจัดการลดต้นทุนมาชดเชยได้บ้างไหมครับช่วงนี้
ก็มีความพยายามควบคุมต้นทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้นทุนขายรวมอยู่ที่ประมาณ 5,479 ล้านบาท ลดลง 3.8%จากไตรมาสก่อน อันนี้เป็นผลดีจากการที่ราคาวัตถุดิบ ทั้งน้ำยางธรรมชาติ น้ำยางสังเคราะห์ แล้วก็ต้นทุนพลังงานมันปรับตัวลดลงในไตรมาสนี้พอดีค่ะ ราคาน้ำยางธรรมชาติลดลง 7.1% QOQ น้ำยางสังเคราะห์ลดลง 8.6% QOQ ค่ะ
อ๋อ ก็ยังพอมีข่าวดีด้านต้นทุนวัตถุดิบอยู่บ้าง
ค่ะ แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนนะคะ ต้นทุนขายโดยรวมก็ยังสูงขึ้นอยู่ 10.4%ค่ะ เพราะว่าราคาน้ำยางเทียบปีก่อนมันยังสูงกว่า แล้วก็ปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้ต้นทุนรวมสูงขึ้นตามไปด้วย แต่บริษัทก็พยายามบริหารจัดการต้นทุนส่วนอื่น ๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอยู่ตลอดค่ะ
ครับ เห็นว่าลดลงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ utilization rate อยู่ที่ 75.8%ลดลงจากประมาณ 79%ในไตรมาสก่อน แล้วก็ 81%ในปีก่อนหน้าค่ะ การที่โรงงานเดินเครื่องไม่เต็มที่เหมือนเดิม ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากคำสั่งซื้อที่ชะลอตัวลงบ้าง แล้วมันก็มีผลทำให้ค่าใช้จ่ายคงที่บางอย่าง อย่างเช่น ค่าเสื่อมราคา ถูกปันส่วนมาอยู่ในค่าใช้จ่ายขายและบริหาร หรือ SG&A มากขึ้นนิดหน่อยค่ะทำให้ SG&A เพิ่มขึ้น 5.4% QOQ
ครับ พอหักลบกลบหนี้ทั้งหมดแล้ว ตัวเลขสำคัญอีกตัวที่นักลงทุนชอบดูกันคือ EBITDA เป็นอย่างไรบ้างครับ
EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่ายนะคะ ซึ่งมันจะสะท้อนความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจหลักๆ เลย ตัวนี้อยู่ที่ 752.8 ล้านบาทค่ะ ลดลงประมาณ 31% QOQ และ 23% YOY ค่ะ คิดเป็นอัตรากำไร EBITDA ที่ 12.6%ก็ถือว่ายังสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้อยู่นะคะ แม้จะลดลงจากช่วงก่อนหน้าค่ะ
โอเคครับ สรุปสั้นๆสำหรับผลประกอบการ Q2 ก็คือกำไรลดลงเยอะจริง เพราะเจอทั้งราคาขาย ทั้งค่าเงินบาท แต่ปริมาณขายยังไปได้ดีอยู่จากฐานลูกค้าทั่วโลก แล้วบริษัทก็พยายามคุมต้นทุนอยู่ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพทางการเงินกันบ้างครับ ฐานะการเงินโดยรวมของเขายังแข็งแกร่งอยู่ไหมครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากค่ะ นี่คือจุดเด่นสำคัญของ STGT เลย สินทรัพย์รวมเขามีประมาณ 4.7 หมื่นล้านบาท ส่วนหนี้สินรวมลดลงเหลือ 9,500 ล้านบาท เพราะเขาชำระคืนเงินกู้ไป ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 3.7 หมื่นล้านบาทค่ะ ตัวชี้วัดสำคัญเลยคือ อัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ Net IBD to Equity เนี่ย ต่ำมากๆค่ะ แค่ 0.06 เท่าเอง
โห 0.06 เท่าแทบไม่มีหนี้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แปลง่ายๆ คือบริษัทแทบจะไม่มีหนี้สินที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลย เมื่อเทียบกับขนาดของส่วนทุน ความเสี่ยงทางการเงินต่ำมากค่ะ
การมีหนี้น้อยแบบนี้ มันมีข้อดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ในสถานการณ์แบบนี้
โอ้โห ข้อดีมหาศาลเลยค่ะ ในภาวะที่ตลาดผันผวน การแข่งขันสูงแบบนี้ การมีภาระหนี้ต่ำ มันเหมือนกับว่าบริษัทมีกันชนที่ดีมากๆค่ะ มีความยืดหยุ่นทางการเงินสูง สามารถทนทานต่อสภาวะตลาดที่ไม่ค่อยดีได้ดีกว่าคู่แข่งที่หนี้เยอะๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องจ่ายดอกเบี้ยมาก แล้วก็ยังมีศักยภาพเหลือไปลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตได้อีกค่ะ
ครับ แล้วความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยล่ะครับ
อันนั้นก็สูงมากค่ะ อัตราส่วนความสามารถในการชำระดอกเบี้ย หรือ interest coverage ratio สูงถึง 11.74 เท่า แสดงว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานยังสูงกว่าภาระดอกเบี้ยเป็น 10 เท่าเลย สภาพคล่องก็ดีขึ้น โดยรวมคือฐานะการเงินยังมั่นคงแข็งแรงมากๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าถึงแม้กำไรจะสะดุดไปบ้าง แต่พื้นฐานการเงินยังปึกมากๆ ทีนี้กลับมาที่เรื่อง ESG ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นหน่อยครับ กับแนวคิด Clean World Clean Gloves ที่ดูเหมือน STGT เขาจะให้ความสำคัญมาก มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้บ้างครับ
มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประกาศนโยบายสวยๆ นะคะ แต่เขาลงมือทำจริงด้วย ด้านสิ่งแวดล้อมหรือ environmental ที่ชัดเจนเลยคือ เขาประกาศว่าโรงงานใช้พลังงานชีวมวลหรือ biomass ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียน 100%ในกระบวนการให้ความร้อนไปแล้วค่ะ อันนี้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะเลย
อ๋อ ใช้ Biomass 100%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดเพิ่งได้รับสินเชื่อส่งเสริมความยั่งยืน หรือ SLL วงเงิน 2,000 ล้านบาทจากธนาคารกรุงศรีค่ะ ตัวนี้พิเศษตรงที่อัตราดอกเบี้ยมันจะผูกกับผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของ SGTT โดยตรงเลยค่ะ
ผูกกันยังไงครับ น่าสนใจมากเลยครับ
คือเขามีเป้าหมายชัดเจนเลยค่ะ ว่าภายในปี 2573 เนี่ย SGTT ต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือ Scope 1 and 2 ต่อหน่วยผลิตภัณฑ์ลง 20%แล้วก็ต้องลดปริมาณของเสียไม่อันตรายที่ต้องฝังกลบต่อหน่วยผลิตภัณฑ์ลง 50%เทียบกับปีฐาน 2567 ค่ะ ถ้าทำได้ตามเป้า อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะถูกปรับลดลงค่ะ เป็นเหมือนแรงจูงใจทางการเงินให้ทำเรื่อง ESG จริงจัง
โอ้โห เป็นกลไกที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการนำตะกอนยางกลับมาใช้ประโยชน์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน การติดตั้งโซลาร์เซลล์เพิ่มอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้กำลังผลิตรวมก็กว่า 6,200 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีแล้วค่ะ
โห ลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมไปเยอะจริง ๆ นะครับ แล้วด้านสังคม โซเชียล กับบัญชาภิบาล governance ล่ะครับ มีอะไรเด่น ๆ บ้างไหมครับ
ด้านสังคมก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานนะคะ เช่น ถุงมือผ่าตัดที่ออกแบบตามหลักการยลศาสตร์ ช่วยให้คุณหมอทำงานสะดวกขึ้น ลดความเมื่อยล้า การไปร่วมงานแสดงสินค้าสำคัญสำคัญอย่าง THAIFEX เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็เน้นเรื่องกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการไปแบ่งปันความรู้ในงานสัมมนาต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับผม
ชาภิบาลหรือ governance อันนี้ STGT ทำได้ดีต่อเนื่องเลยค่ะ ได้รับการยอมรับในระดับสากล ล่าสุดก็ได้รับรางวัล ASEAN Corporate Governance Scorecard ติด Top 50 บริษัทจดทะเบียนชั้นนำในอาเซียนเลยนะคะ แล้วก็ยังได้รับการจัดอันดับใน The Sustainability Yearbook 2025 โดย S&P Global ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วด้วย ซึ่งอันนี้เป็นการประเมินด้านความยั่งยืนที่เข้มข้นมากค่ะ บ่งบอกว่าการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน อาชีวอนามัย การพัฒนาพนักงาน แล้วก็เป้าหมาย Net Zero ของบริษัทเนี่ยได้มาตรฐานระดับโลกจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วการลงทุนด้าน ESG ของ STGT นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์สวยๆ นะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์หลักของเขาไปแล้ว พอเห็นภาพการเงิน ภาพ ESG แล้วคำถามสำคัญเลยครับ แล้ว STGT จะเติบโตต่อไปอย่างไร เขามีแผนหรือกลยุทธ์อะไรสำหรับอนาคตบ้างครับ
มีหลายแกนหลักเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการรักษาและตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดถุงมือยางธรรมชาติหรือ NR ที่เขาได้เปรียบเรื่องแหล่งวัตถุดิบในไทยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีภาระภาษีส่งออกพิเศษหรือ CSES เหมือนคู่แข่งในบางประเทศด้วย อันนี้ก็ช่วยเรื่องความสามารถในการแข่งขันด้านต้นทุนค่ะ
ครับ
อย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในภาวะที่ราคาถุงมือแบบมาตรฐานมันถูกกดดันแบบนี้ คือการมุ่งเน้นพัฒนาแล้วก็เพิ่มสัดส่วนผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม หรือ Specialty Gloves ให้มากขึ้นค่ะ ตอนนี้เขามีพอร์ตสินค้ากลุ่มนี้กว่า 85 ชนิดแล้วนะคะ เช่น ถุงมือที่ไม่มีโปรตีนเลย ลดความเสี่ยงการแพ้ ถุงมือผ่าตัดรุ่นใหม่ ๆ ที่ใช้งานสะดวกขึ้น หรือว่าถุงมือ Diamond Texture ที่มันจะทนทานเป็นพิเศษสำหรับงานอุตสาหกรรมหนัก ๆ กลุ่มนี้จะช่วยเรื่องอัตรากำไรได้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ เน้นสินค้าเฉพาะทางมากขึ้นนั่นเอง แล้วเรื่องการขยายตลาดไปประเทศใหม่ๆล่ะครับ ยังเป็นเป้าหมายอยู่ไหม
ยังเป็นเป้าหมายสำคัญค่ะ ปัจจุบันมีลูกค้ากว่า 175 ประเทศแล้ว เขาก็ตั้งเป้าจะขยายให้ได้มากกว่า 190 ประเทศภายใน 2 ปีข้างหน้าเลยค่ะ เพื่อกระจายฐานรายได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพิงตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีการบริหารจัดการกำลังการผลิตอย่างระมัดระวังค่ะ คือไม่ได้เน้นแค่เพิ่มปริมาณการผลิตให้สูงสุดอย่างเดียว แต่จะดูสภาวะตลาดความต้องการประกอบกันไปด้วย เพื่อรักษาระดับอัตรากำไรที่เหมาะสมในระยะยาว แล้วก็รอให้อุตสาหกรรมโดยรวมมันกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตล่ะครับ มีการนำเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาใช้บ้างไหมครับ
อันนี้เน้นมากเลยค่ะ มีการนำระบบอัตโนมัติหรือ Automation แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาใช้ในหลายส่วนเลย เพื่อลดต้นทุน ลดการพึ่งพาแรงงาน และก็ที่สำคัญคือ ยกระดับคุณภาพ ความสม่ำเสมอของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น มีโครงการใช้ AI ช่วยตรวจจับจุดบกพร่องเล็กๆ ของถุงมือ ที่บางทีสายตาคนอาจจะมองพลาดไป การปรับปรุงระบบควบคุมคุณภาพให้เป็นดิจิทัลมากขึ้น หรือ QC Digital Transformation แล้วก็การพัฒนาระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ หรือ Smart Energy System เพื่อใช้พลังงานให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
โอ้ มีการใช้ AI เข้ามาช่วยด้วย
ใช่ค่ะ และแน่นอนต้องต่อยอดความเป็นผู้นำด้าน ESG ที่เราคุยกันไปแล้วอะค่ะ เพราะปัจจุบันเนี่ยทั้งลูกค้า นักลงทุน หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลก ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ การทำธุรกิจอย่างยั่งยืนมันเลยไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วค่ะ แต่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตในระยะยาวเลย อ้อ อีกจุดหนึ่งที่เสริมความแข็งแกร่งเขาคือ ความยืดหยุ่นของสายการผลิตค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการผลิตระหว่างถุงมือยางธรรมชาติแบบไม่มีแป้ง NRPF กับถุงมือยางสังเคราะห์ NBR ได้ค่อนข้างเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการตลาดที่อาจจะเปลี่ยนไปค่ะ
ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับเทรนด์ตลาดเหมือนกันนะครับ ที่เหมือนว่าความต้องการถุงมือแบบไม่มีแป้ง หรือ powder free ทั้งยางธรรมชาติ และยางสังเคราะห์กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย โดยเฉพาะในวงการแพทย์ แล้วคนทั่วไปก็หันมาใส่ใจเรื่องสุขอนามัยกันมากขึ้นด้วย ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของ SGGT วันนี้ก็เหมือนกับเป็นเรือใหญ่ลำหนึ่งนะครับ ที่กำลังฝ่าคลื่นลมแรง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการแข่งขันที่รุนแรง แม้ว่าผลกำไรระยะสั้นจะได้รับผลกระทบไปบ้าง แต่ก็ยังรักษาการเติบโตของปริมาณขายได้ มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นกันชนสำคัญ และที่สำคัญคือ มีทิศทางที่ชัดเจนมากๆ ในการลงทุน ทั้งด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ Specialty Gloves การเพิ่มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็การยึดมั่นในแนวทางความยั่งยืน หรือ ESG เพื่อสร้างความได้เปรียบในระยะยาว
ใช่ค่ะ ภาพเป็นแบบนั้นเลยค่ะ สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปก็คือ ท่ามกลางแรงกดดันด้านต้นทุนที่ยังอาจจะผันผวนอยู่นะคะ การแข่งขันด้านราคาที่ยังดุเดือด แล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก STGT จะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการประคองผลกำไรในระยะสั้น กับการลงทุนที่จำเป็นสำหรับอนาคต ทั้งในด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และความยั่งยืนได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน การตัดสินใจและการบริหารจัดการในจุดนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญถึงความสามารถในการรักษาตำแหน่งผู้นำของ STGT ในระยะยาวต่อไปค่ะ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่บริษัทกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับ STGT ก็คงจะครบถ้วนในประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Money Investment นะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจภาพรวมของบริษัทนี้ได้มากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ